สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดู ดวงชะตาพื้นฐานของ สิบสอง นักษัตรนะคะ ก็ตั้งแต่ วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวมะเส็ง มะเส็งระบุด้วยนะคะ จะต้องเป็นมะเส็งวันพฤหัสบดีนะคะ เรามาดูซิว่า พื้นดวงพื้นชะตาเขาเป็นอย่างไร นะคะ พร้อมกับเลขนำโชคนะคะ ชาวมะเส็ง มะเส็งจะเป็นเป็นงูเล็กนะ งูเล็ก นะ เป็นมนุษย์ผู้ชายนะ จะเป็นธาตุไฟ นะคะเรามาดูซิว่า พื้นดวงชะตาของชาวมะเส็งงูเล็กเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามองว่ามะเส็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มะเส็งวันไหนก็ตามนะ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายทุกวันเลยนะ ถ้าเป็นลักษณะของผู้ชายของมะเส็งงูเล็กเนี่ย จะเป็นคนที่เจ้าทิฐิหน่อยนะ เจ้าทิฐิ นะคะ ถือเอาความสามารถของตัวเองนะคะ เป็นหลักนะคะ จะชมใครเนี่ยต้องมีผลงานนะ หรือว่าต้องเห็นนะเขาถึงจะชม ไม่ได้ออกปากจากปากชาวมะเส็งพฤหัส ออกจากชาวมะเส็งได้ง่ายๆนะคะ ส่วนผู้หญิงน่าจะเป็นคนที่มีความอ่อนหวานนะ ไม่ค่อยทิฐิเท่าไหร่ไม่เหมือนผู้ชายนะ นะ เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่สุภาพอ่อนน้อม อืม เป็นอย่างนั้นนะ นะ ทีนี้เรามาดูซิว่า มะเส็งพฤหัสเจาะไปที่พฤหัสเลยนะ วันอื่นๆก็ทำให้แล้วนะคะ ชาวมะเส็งวันพฤหัสที่จะเป็นงูเทพารักษ์นะ เกณฑ์ชะตาดีนะ งูเทพารักษ์ก็คือมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือเป็นงูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะนะ เทวดาเนี่ย มีรูปร่างดีนะ คนมะเส็งปีพฤหัสนี่ผิวพรรณ รูปร่างดีมากนะคะ นะ แล้วก็ ส่งเสริมให้ชีวิตตัวเองมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ ชาวมะเส็งเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีผิวพรรณขาวเหลืองนะ ผิวพรรณดีไม่ว่าจะออกมาโทนไหนก็ตาม จะเป็นลักษณะของผิวเนียนละเอียดผิวดีอะว่างั้นเถอะนะ นะคะ รักเพื่อนฝูงเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ชาวพฤหัสเนี่ย ให้การช่วยเหลือกับเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย แล้วก็ชอบเป็นตัวกลางนะเวลามีปัญหาเนี่ยโอ้โหมะเส็งพฤหัสนี่เข้าไปตัดสิน หรือไปช่วยไกล่เกลี่ย จะมีเสน่ห์ในการพูดมากนะ ชาวมะเส็งพฤหัสเนี่ย นะคะทำงานเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยอืมถ้าไม่เสร็จนะไม่หยุดนะ ถ้าได้ทำงานน่ะ จึงเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีดวงอุปถัมภ์เข้ามานะ เป็นคนที่พูดจาดี พูดจาให้คนชอบได้เนี่ย นะ ในอยู่ในสังคมก็เป็นที่รู้จักนะ มักจะเป็นผู้นำหรือเป็น เอ่อเป็นที่ปรึกษาคนน่ะ มีปัญหาเข้าไปหาเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ นะ ปัญหาต่างๆถ้าเขาได้เข้าไปช่วยแล้วจะทำให้ปัญหาเนี่ยไม่ค่อยบานปลายเท่าไหร่ นะคะเพราะเขามี มีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ในการที่จะพูด ให้ให้ให้ดีกันได้อะไรประมาณนี้นะ นะคะ ดวงอุปถัมภ์นะมาแรงนะคะสำหรับชาวมะเส็งพฤหัสโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเพศตรงกันข้ามเนี่ยนะ นะ บางทีก็ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นคนที่ใจอ่อนนะบางทีเชื่อคนง่ายๆได้อย่างเงี้ยเพราะความ ใจอ่อนเพราะความแบบ ขี้สงสารบางทีก็หัดใจแข็งบ้างก็ดีนะตัวเองจะได้ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ นะ บางทีก็บางทีตัวเองไม่อยากเข้าไปยุ่งแต่มันมันสามารถที่จะเข้าไอ้ตามเข้าไปได้เพราะว่าความใจดีนี่แหละนะเพราะฉะนั้นหัดใจแข็งบ้างในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเกณฑ์ชะตาอยู่ในว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะวาสนาดีอยู่นะ เรามาดูช่วงวัยนะช่วงวัยรุ่นเนี่ยจะ วัยตั้งแต่สิบห้านะเราจะพูดตั้งแต่สิบห้าขึ้นไปนะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงนี้อ่าสิบห้าจนไปถึงประมาณยี่สิบเอ็ดนี่มักจะมีเรื่องแบบต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือพลัดพราก หรือเสียเงินเสียทองหรือเสียของรักในช่วงนี้นะคะ นะคะ ส่วนเบญจเพสเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดหลังจากเบญจเพสนะ นะยี่สิบห้ามาเนี่ย นะจนถึงยี่สิบแปดเนี่ยมันอาจจะเกิดช่วงใดช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับมะเส็งพฤหัสควรทำบุญนะ ความวุ่นวายจะได้น้อยลง จริงๆก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะบางทีก็ ทำให้มากขึ้นหรือทำดักมันไว้ก่อนอาจจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวมากระทบหรือกิจการการงาน นะคะโดยเฉพาะช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะควรจะปล่อยสัตว์ใหญ่หรือทำบุญแบบเหมือนเขาเหมือนประมาณว่า ร่วมทำบุญอ่า อ่าปล่อยวัวปล่อยควายอะไรประมาณประมาณนี้นะก็คือสัตว์ สัตว์ใหญ่นะก็คือร่วมทำบุญกับเขาอย่างเงี้ยนะ นะคะ ก็สามารถไปทำได้หรือไปสักการะต้นศรีมหาโพธิ์ นะตามวัดต่างๆศรีมหาโพธิ์นี่หมายความว่า ต้องมาจากที่ของเขาเลยนะเอาพันธุ์มาปลูกหรืออะไรเงี้ย นะหรือได้ มาปลูกที่ประเทศไทยอะไรประมาณนี้มาจากอินเดียเลยเนี่ยและนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะไปสักการะหรือบางท่านมีโอกาสได้ไปถึงหนุนอินเดียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี นะไปสะเดาะเอ่อเขาเรียกว่าไปทำให้ เอ่อความเชื่อนะคะสิ่งที่มันไม่ดีก็จะเบาๆลงอ่ะ เคราะห์เข็ญต่างๆมันก็เบาลง พุทธคยานะประเทศอินเดียถ้ามีโอกาสนะถ้าไม่มีโอกาสเราก็ไปสักการะต้นโพ นะคะต้นโพที่มาจาก ที่เข้ามาจากประเทศอินเดียแล้วมาปลูกนะนะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ แล้วชีวิตจะดีหรือหรือปัญหาหนักๆอุปสรรคต่างๆมันจะเบาลงนะในช่วงนี้นะ ตั้งแต่เริ่มยี่สิบมาจนถึงประมาณ ยี่สิบแปดนี่แหละต้อง อยู่ในช่วงนี้หลังจากนั้นถ้าเราก่อนทำก่อนได้หรือทำในช่วงนั้นได้ก็เป็นสิ่งที่ดีอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ หลังจากนั้นนะก็จะดีขึ้นชีวิตในช่วงจะสามสิบเริ่มดีขึ้นนะกิจการการงานนะมีงานทำลงทุนธุรกิจการงานประสบความสำเร็จ นะแต่ว่าในช่วงประมาณสามสิบห้าก็ต้องระมัดระวังคนอาจจะถูกกลั่นแกล้งหรือโดนใส่ร้ายนะหรือมีเรื่องเสียหายในธุรกิจการงาน นะอย่าเชื่อใครง่ายๆในช่วงนี้นะคะช่วงสามสิบขึ้นเนี่ยอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ระมัดระวังสุขุมรอบคอบให้ดีๆนะต้องหนักแน่นนะ อย่าเชื่อใครง่ายๆเรายิ่งเป็นคนใจดีนะมะเส็งพฤหัสเนี่ยชอบช่วยเหลือใครชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงหรือใครมีปัญหาก็วิ่งเข้าไปช่วยเนี่ยประมาณนั้นน่ะมีเพื่อนเยอะนะ เนี่ยมันข้อเสียก็คือบางที บางทีก็นะหัดหัดใจแข็งบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นมานะอยู่ในช่วงวัยจะสี่สิบเนี่ยสามสิบแปดมาเริ่มดีขึ้นนะชีวิตธุรกิจการงานหางานได้งาน มีผลกำไรมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ นะมีหลักทรัพย์มีความมั่นคงนะ นะคะมันก็จะดีขึ้นนะสะดวกสบายขึ้น มีสังหาริมทรัพย์มีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเนี่ยช่วงนั้นจนถึงอายุ เอ่อประมาณห้าสิบขึ้นนี่แหละแต่ก็ต้องระมัดระวังนะ ต้องหนักแน่นอยู่ในช่วงนี้ก็หนักแน่นเหมือนกันกับคนใกล้ชิดหรือบริวารจะนำความยุ่งยากมาให้นี่แหละในช่วงนี้จนถึงประมาณ อ่าห้าสิบเนี่ยห้าสิบ นะต้องระมัดระวังนะจากสามสิบแปดมาเนี่ยมันก็ดีถือว่าวาสนาดีอยู่ไงธุรกิจการงานแต่ก็ระมัดระวังแค่แบบ บริวารนะบริวารใกล้ชิดอย่าหูเบา อ่าจะมีปัญหาในช่วงนี้อย่าเชื่ออะไรง่ายนะ แล้วจะมีอีกช่วงหนึ่งนะ จะมีปัญหาสุขภาพอยู่บ้างนะ อ่าก็คือในช่วงวัยห้าสิบกว่าเนี่ยห้าสิบห้าเนี่ย ดูแลตัวเองสุขภาพถึงขั้นล้มหมอนนอนเสือเลยนะห้าสิบห้า ห้าสิบหกเนี่ยในช่วงห้าสิบห้าขึ้นไปเนี่ยนะ หลังจากนั้นก็นะ ยังไงก็ตามนะดูแลสุขภาพนะคะในช่วงวัยนั้นเราเพราะว่าชาวมะเส็งพฤหัสนี่ จะเป็นคนที่ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำนะงานไม่เสร็จไม่หยุด ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของโรคกระษัยโรคเส้นโรคไขข้อปวดกระดูกปวดปวดเมื่อยนี่เอ็น เนี่ย ไขข้อเนี่ยโรคไตเนี่ยประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราดูแลตัวเองมันก็อาจจะไม่เกิดหรือเบาๆลง แต่ถ้าเรามาระวังตัวเองคนเราถ้าสูงวัยช่วงหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะมันดูแล นะแต่ว่าในช่วงที่อย่างที่บอกอ่ะให้ระวังอ่าบริวารแค่นั้นในช่วงอ่า ในช่วงอายุ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้าเนี่ยเนี่ยแหละ ในช่วง สองสาม ปีนี่แหละระมัดระวังให้ดีๆอย่าเชื่ออย่าหูเบาหนักแน่นเนี่ย หลังจากนั้นดีมาตลอดได้เงินทองเข้ามาเงินคล่องตัวกิจการดีได้งาน ลงทุนได้ได้หลักทรัพย์ได้มรดกเนี่ยช่วงนี้มัน นะคะ ส่วนสุขภาพก็อย่างที่บอกแหละอาจจะเป็นแล้วก็ ดูแลตัวเองหลังจากนั้นมาก็ชีวิตก็ ดีปกติมาเรื่อยๆรุ่มๆดอนๆเล็กๆน้อยๆนะเป็นสุขจนเนี่ยอายุ ไปเรื่อยๆนะนะคะ ส่วนเลขนำโชคของชาวพฤหัสก็ตามกระดานนะคะจะเป็นเลข สามเลขสี่เลขหกเลขแปดนะคะเลขสามเลขสี่เลขหกเลขแปดอันนี้แล้วแต่ อันนี้เป็นเลขมงคลนะจะใช้เป็นเลขมงคลหรือเลขนำโชคโชคนี่โชคแบบฟุกๆก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ โชคการเสี่ยงนี่แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะเพราะว่าคนเรามันทำบุญมาไม่เท่ากันนะคะไม่ใช่จะมีหมดทุกคนนะก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับมะเส็งวันพฤหัสนะคะ ก็คง ประมาณนี้นะคะสำหรับ มะเส็งวันพฤหัส นะโอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ